และนี่คือ ห้า เทคนิคที่คุณสามารถใช้ปิดการขายออนไลน์ครับ พอเวลาลูกค้าทักแชทเข้ามาเนี่ยคุณจะปิดการขายยังไงใช้ ห้า เทคนิคนี้ครับ เทคนิคที่หนึ่งครับ ความไวครับ คุณเชื่อไหมครับว่าโอเคแหละคุณอาจจะบอกว่าคุณมีเวลาว่างคุณมีเวลาการทำงานเป็นเวลานะครับ คุณไม่ทำงานดึกแต่ ข้อที่จริงคือลูกค้าไม่ชอบรอครับ บางทีเนี่ยผมก็เกิดอารมณ์ครึ้มๆอยากจะได้ของบางอย่างตอนตีหนึ่ง ถ้าเกิดคุณสามารถตอบแชทผมได้ ผมโอนโอนซื้อสินค้าได้ทันทีนะครับ ผมเคยซื้อสินค้าตอนตีหนึ่ง ผมเคยนอนไม่หลับและซื้อสินค้าตอนตีสองหลายๆครั้ง คนที่ไวได้เปรียบครับ ข้อที่สองครับ ในการปิดการขายออนไลน์คุณต้องเป็นคนคุมเกม นั่นคือ ใช้กฎหนึ่งต่อสองครับ เขา ถามมาหนึ่งอย่าง คุณตอบหนึ่งอย่าง แล้วคุณถามกลับไปอีกหนึ่งอย่างครับ อย่างผมเคยซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายบางอย่าง เอ่อผมก็ถามไปว่ารุ่นนี้ ราคาเท่าไหร่ เขาก็บอกว่ารุ่นนี้ ราคาเท่านี้ไม่ทราบส่วนสูงและน้ำหนักของพี่เป็นเท่าไหร่ เพื่อจะได้เลือกรุ่นให้เหมาะสมเห็นไหม ผมถามหนึ่งเขาตอบหนึ่งและเขาถามกลับอีกหนึ่งนี่คือการ ปิดการขายแบบหนึ่งต่อสอง สามครับรีวิวฮะ รีวิวเป็นจุดสำคัญครับ คุณต้องหารีวิวให้ตรงกับ ลูกค้าอย่าลืมว่า คนไม่ได้ต้องการสินค้า คนต้องการผลของสินค้านั้น ถ้าคุณสามารถทำให้ลูกค้ารู้สึกได้ถึงผลของสินค้านั้น แล้วเป็นผลที่มันคล้ายๆ แก้ปัญหาคล้ายๆกับที่เขาเจอ เช่นคนรูปร่างประมาณเนี้ยนะครับ ส่วนสูงประมาณเนี้ย เวลาออกกำลังกายน้อยประมาณเนี้ย ถ้าใช้ตรงนี้เพียงแค่วันละสิบห้านาที วันละชั่วโมง วันละครึ่งชั่วโมง สามารถทำให้น้ำหนักลดลงจากเท่านี้เป็นเท่านี้ได้ เห็นไหมรีวิวมันตรงไง คุณก็โอ้เออเราก็คล้ายๆอย่างนี้ เวลาเราก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน เออถ้าวันละสิบห้านาทีพอไหวนะ น้ำหนักลงได้ครับ ข้อสี่ครับ ถ้าจำเป็นการปิดการขายทางโทรศัพท์ง่ายกว่า นั่นคือบางครั้งคุณตอบแชทก็จริงนะ แต่ว่าแชทเนี่ยบางทีลูกค้ามันทิ้งโทรศัพท์ไว้ ลูกค้าไม่ได้ตอบทันที อารมณ์ความอยากได้มัน drop แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าขออนุญาตสอบถามเบอร์โทร แต่อย่าให้การถามเบอร์โทรเป็นอุปสรรคนะครับ นั่นคือจะถามเบอร์โทรลูกเดียวไม่ได้ ลูกค้าจะรู้สึกว่า ลูกค้าเนี่ยในครั้งแรกเนี่ยจะไม่ให้เบอร์โทร เพราะจะรู้สึกว่าการให้เบอร์โทรคือการถูกบีบ ให้ ถูกบีบให้ปิดการขายอะถูกบีบให้เขาจะต้องซื้อ จะถูกกดดัน ลูกค้าจะไม่ให้เว้นแต่คุยมาสักระยะหนึ่ง แล้วบอกคุณลูกค้าครับ เพื่อที่คุณลูกค้าจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เราจะได้สรุปได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น ขออนุญาต สอบถามเบอร์โทรเพื่อพูดคุย ข้อที่ห้าครับ การปิดการขายที่ดีอย่างหนึ่งคือการปิดการขายแบบทึกทัก นั่นคือพอคุยไปแล้วคุณรู้ว่าสินค้านี้มันตอบโจทย์ คุณถามกลับไปเลยครับบอกว่า แบบนี้เนี่ยคุณลูกค้าจะรับเลยไหม จะให้ส่งที่บ้านหรือส่งที่ที่ทำงาน จะเอ่อเอาใบกำกับภาษีไหมเป็นแบบบุคคลธรรมดา หรือว่าจะเป็นในรูปแบบบริษัท จะจ่ายเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิตเขามีผ่อนด้วยนะ ปิดการขายแบบทึกทัก ข้าม stage ของการที่จะซื้อหรือไม่ซื้อครับ แต่เป็นการซื้ออย่างไรแทนครับ และนี่คือห้าเทคนิคที่จะช่วยคุณเพิ่มยอดขายออนไลน์ได้ครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้เนี่ยมีอีก มีอีกเยอะมากเลยนะ มีอีกเป็น เอ่อ พันพันคลิปวิดีโอฮะที่อยู่ใน YouTube Channel Coach Bank Supakit ผมท้าคุณเลยฮะ ผมท้าให้คุณไปดูครบ หนึ่งพัน คลิปวิดีโอครับ แล้วคุณจะรู้ว่าคะแนนน่ะมีวิธีที่ทำให้ ชีวิตคุณดีขึ้นให้ ยอดขายคุณมากขึ้นมหาศาลครับ หรือถ้าเกิดคุณสนใจที่จะ ฟังคลิปอัปเดตใหม่ๆทุกเช้าคุณสามารถติดตามที่ไลน์ไซแบงค์สุภกิจได้ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ